สวัสดีค่ะ คุณหมอดู
โทรมาอีกแล้วเหรอครับคุณก้านยาว ผมบอกคุณแล้วไงครับว่าผมจะไม่ดูดวงให้
อุ๊ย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 เมมเบอร์เราด้วย มีใจให้แน่ๆเลยอ่ะ ฉันยังไม่ได้สั่งกาแฟเลยนี่นา อุ๊ย หรือว่าสั่งกาแฟให้เราด้วย ปากแข็งนะเด็กสมัยเนี้ย
โห อย่างกับในหนังแน่ โห ถ้าคนร้ายเก่งขนาดนี้เนี่ย เราจะจับเขาได้เหรอครับ
ถ้าเรามีความพยายาม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จเนี่ย มันขึ้นอยู่ความตั้งใจของเรา ว่าจะทุ่มเทให้มันมากแค่ไหน
ผมว่า ต่อให้เราได้ไฟล์มาเนี่ย เราก็ไม่เห็นหน้าคนร้ายหรอกครับ ก็ถ้าความร้อนสูงขนาดนั้นเนี่ย กล้องเวลาถ่ายภาพออกมา มันก็เหมือนเวลาที่เราถ่ายดวงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะครับ
เป็นไรหรือเปล่าครับ
หน้ามืดอะค่ะ
ช่วงนี้พักผ่อนไม่พอเหรอครับ เรื่องคดีเนี่ย ปล่อยให้ตำรวจเขาจัดการเถอะ คุณไม่ต้องกังวลหรอก ตอนนี้ทุกคนคงเครียดมากสินะครับ ไม่ค่อยได้นัดประชุมกันเลยเนาะ